อ่าสวัสดีจ้า กินข้าวค่ะ วันนี้วันศุกร์นะคะ วันนี้ Black Friday นะคะ ก็คืออเมริกันนี่จะแบบว่าลดยิ่งใหญ่ทุกๆปีให้กับ Black Friday นะคะ คนก็จะไปช้อปปิ้งกันเยอะ เยอะมาก แล้วก็แบบว่าเบียดกันแย่งของกันซื้อของกันนะคะวันเนี้ยอืมอืมยังไม่ร้อนมาก ขออีกสักหน่อย ก็ได้อยู่กุ้งตัวใหญ่ๆค่ะ อาหารที่ทำเหลือเมื่อวานค่ะ วัน Thanksgiving วันขอบคุณพระเจ้าว่ะอืมอืมวันนี้เขาก็จะแย่งกันที่ซื้อของเยอะแยะ เราไม่แย่งนะคะ เราซื้อออนไลน์ดีที่สุด บางคนเป็นลมก็มี เหยียบกันก็มี เราไม่ชอบเบียดคน คนเยอะไม่เอา ผัดผักกาดใส่กุ้งค่ะ อร่อย ไม่ได้ทำเผ็ดมาก เพราะว่าเดี๋ยวย่ากินไม่ได้ อืม อร่อยมากค่ะ คนเข้าไปช้อปปิ้งกันสนามแบบไว้สองคนไม่มาทำงาน ไปช้อปปิ้งกัน อืม ครับแล้วเมื่อกี้ นั่งอยู่ดีก็ซื้อซื้อรองเท้าหนึ่งคู่ ว่างมาก ซื้อรองเท้า Timberland คู่หนึ่ง จัดไปเบาๆ Black Friday ไม่ลดนะคะ ลดนิดหน่อย ไอ้ที่อยากได้ไม่ค่อยลด มันก็ยังเกงไนกี้เราก็ไม่ลด ของใหม่ไม่ค่อยลด เขาลดล้างสต็อกค่ะ ลดเฉพาะของเก่า ก็จะมีพวกพวกทีวีส่วนมากนะ ลด เคยไปซื้อสี่ปีที่แล้วกับสามี ไปจองไว้เรียบร้อยแล้วก็ไปซื้อเอาเลย วันที่เขาลดวันแรก สามเครื่องทีเดียวจบ <laughs> ทีวีจะลดเยอะเยอะมาก อืม อันนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าค่ะ เพราะว่าไปช้อปปิ้งกัน อืม ไม่ใช่ลูกค้าเรา อร่อยค่ะ อร่อย หนาวค่ะ ฝนตกอย่างแรงเมื่อเช้า ตกอย่างแรง อืม ข่าวนะคะเมื่อสองวันที่แล้ว คนยิงกันที่วอลมาร์ท ใกล้ๆเรา ใกล้ๆรัฐเราอยู่ เซสซันพี ยิงตายหกคน manager ยิงพนักงานนั้นตายหกคน แล้วก็ยิงตัวเองตาย บ้ามาก ไหนลูกค้ามาแล้วจ้ะ ไปทำงานก่อนเด้อ แล้วจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวเล่าใหม่นะ